กราบสวัสดีค่ะ ช่องแป้งร่ำเจาะกระแสข่าวดังค่ะ มาถึงบ้านนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ก็พักเหนื่อยแล้วก็หายเหนื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะออกไปตรวจดูรอบๆบ้านสวนหน่อยนะคะ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหลังจากที่ไม่ได้อยู่บ้าน ห้าวันนะคะ มีต้นอะไรแห้ง หรือมีต้นอะไรที่มันจะไม่รอดบ้างไหมนะคะ เดี๋ยวเดินตรวจดูนะคะ แล้วก็จะไปเดินเก็บละมุดด้วยว่าสุกคาต้นหรือยังนะคะ พ่อก็ปล่อยแป้งร่ำนะคะ ออกไปหากินหญ้าด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มีลมพัดนะคะ เย็นมากเลยถึงแดดจะออกนะ ตอนนี้แดดจ้ามากนะคะ แดดแรงมาก แต่ก็มีลมพัดเย็นๆนะคะ บนดาดฟ้าบ้านสวนนะคะ กลับถึงบ้านสวนแล้วนะคะ ถึงแต่เมื่อคืนนะคะ กลับมาลูกๆก็ดีใจกันยกใหญ่เลยนะคะ วิ่งออกไปต้อนรับกันใหญ่เลย ตอนนี้บรรยากาศที่บ้านสวนก็ น้ำในคลองก็ลดลงนะคะ น้ำลดลงเยอะเลย มะละกอต้นนี้อยู่ยงคงกระพัน ยังไม่ได้โดนตัดเหมือนต้นอื่น ต้นอื่นโดนตัดหมดแล้ว แล้วก็แตกยอดใหม่ออกมาด้วยนะคะ น้ำในคลองลดลง ปลาก็จะเริ่มชุมกันละทีนี้ เปลี่ยนสีแล้วนะคะ ก่อนเดินทางไป ยังสี ครามสวยอยู่เลยนะคะ สีม่วงครามสวยๆ กลับมาเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะคะ แสงแดด จ้านะคะ แดดจัดร้อน แต่ว่าลมก็พัดเย็นนะคะ ลดาวันโรยหมดแล้ว ไม่เหลือแล้วลดาวันเอ้ย เอาไว้ชมปีหน้านะคะ ปีนี้ก็ได้ชมดอกน้อยมากเลย ร่วงทิ้งหมด ปีหน้าอาจจะได้ชมดอกสวยๆเยอะกว่านี้ โอ้ พวงคามนะคะ ยังเหลืออีกสามพุ่มข้างหน้าให้ได้ชมนะคะพุ่มข้างบนนี่เปลี่ยนสีหมดแล้ว สีเขียวหมดแล้ว นี้ตรงหน้าห้องครัวนะคะ ซุ้มหน้าห้องครัว ถ้าพวงคามโตขึ้น แตกกิ่งเยอะขึ้นก็เขาก็จะให้ช่อดอกดกยิ่งขึ้นนะคะ ช่อดอกก็จะเป็นพุ่มเป็นพวงสวยกว่านี้อีกนะคะ ตอนนี้พุ่มเขายังเล็กอยู่ ช่อดอกก็เลยดูน้อยๆ ถ้ากิ่งเขาเยอะช่อดอกเขาจะเยอะตามกิ่งของเขา แต่สวยนะคะ สวยมาก แสงแดดยามเช้าส่อง พวงแสดก็กำลังเริ่มทยอยบานกัน พวงไหนบานก่อนก็จะร่วงก่อนนะคะ ช่อไหนที่ยังไม่บานเขาก็จะบานตามหลังอยู่เรื่อยๆนะคะ บรรยากาศบ้านสวนช่วง เดือนธันวามกรานี้อากาศจะดีนะคะ อากาศดีเหมือนทางภาคเหนือเลย แต่เดือนสามเดือนสี่นี่โอ้โหแห้งแล้งมาก เดี๋ยวช่วงเย็นๆก็ จะไปเดินหาเจ็บละมุดดูนะคะ เพราะว่าละมุดน่าจะแก่แล้ว บางทีอาจจะร่วงทิ้งแล้วก็ได้อาจจะเน่าแล้ว แล้วก็หาเดิน ดูช่อดอกมะม่วงนะคะ แม่พลอยหายไปกลับมาบ้านไม่เห็นอยู่ตัวเดียวคือแม่พลอยนะคะ ตัวอื่นอยู่ครบหมด แม่พลอยหายไปไม่มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว สงสัยทิ้งลูกหนีไปเที่ยวแล้วแม่พลอยอ่ะ ไม่ยอมกลับบ้านกลับช่องเลยแม่พลอยอ่ะ ลูกๆอยู่ครบหมด พ่อไผ่ทองก็อยู่ ทองนาคมีโชคก็อยู่ หายไปเดียวตัวเดียวก็คือ แม่พลอยหายไป ไม่รู้หายไปไหนสงสัยหนีลูกไปเที่ยวแล้ว อันนี้ดอกมังกรคาบแก้วนะคะ เขาจะออกเป็นช่อเป็นพวงสวย น้ำเริ่มแห้งแล้ว ไปเที่ยวไหนมาไม่รู้น่ะ อืม เอากล้วยไม้มาประดับไว้ที่ตอไม้นะคะ เพราะว่าตอนนี้แต่ก่อนมันก็จะมีแต่วาสนาเลื้อย ตอนนี้ก็เลยเอากล้วยไม้มาขยายพันธุ์นะคะ ให้มันอยู่ตอไม้นี้ ก็จะได้มีสีสันเพิ่มขึ้นหน่อย ก็จะได้มีสีสันเพิ่มขึ้นมานะคะ จากตอไม้ที่มีแค่วาสนาเลื้อยนะคะ ที่ไม่มีดอก ต่อไปก็จะมีดอกนะคะ ด้วยสีสันของดอกกล้วยไม้นี่กำลังออกดอกเลย กำลังออกดอก หลายช่อเลยเนี่ย กำลังออกหลายช่อเลย ตอนนี้ ตอนนี้ก็มีนะคะ ใส่ไว้สองกระถาง ก็จะเป็นกล้วยไม้ขาวปากม่วง เพิ่มสีสันหน่อย เพิ่มสีสันให้ตอไม้ได้มีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นอีก ส่วนตรงนี้เดี๋ยวหากล้วยไม้มามัดใส่อีกนะคะ มุมนี้นะคะ ก็จะเอากล้วยไม้ เอากาบมะพร้าวหุ้มแล้วก็เอามามัดใส่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงว่างๆเนี่ย ก็จะได้มีดอกกล้วยไม้สวยๆ ก็จะได้ไม่โล่งสอง อย่าเพิ่งเหนื่อยอย่าเพิ่งเหนื่อย อย่าเพิ่งเหนื่อยลูกออกกำลังกาย ออกดอกไม่มากเลยฟ้าลั่นปีนี้ มีแต่รอยแป้งร่ำกินยอดน่ะ อย่าบอกนะแป้งร่ำมากินดอกมะม่วงเนี่ย รอยกินใหม่ๆเลยเนี่ย มันรอยกินใหม่ๆแล้วเนี่ย อันนี้โชคอนันต์สามฤดู สามฤดูมันออกดอกดกทุกปีมันแล้วตรงเนี้ยแป้งร่ำไม่ได้ไม่ได้มากินด้วยตรงเนี้ย แป้งร่ำเข้ามากัดไม่ถึง เนี่ย ต้นไหนที่แป้งร่ำเข้ามากัดไม่ถึงเนี่ยมัน มันจะดอกดก เนี่ย ถ้าต้นไหนแป้งร่ำกัดไม่ถึงนะ ดอกมันจะเยอะ ถ้าต้นไหนแป้งร่ำกัดถึงอ่ะก็เนี่ยต้นเนี้ย แทบจะไม่ออกดอกเลยเนี่ย กัดเละหมดเลยเนี่ย ออกดอกน้อยมาก ก็ดูดิ มีแต่รอยแป้งร่ำกัดอ่ะ อดปีนี้อดกินฟ้าลั่นแล้วปีนี้ แล้วอร่อยด้วยนะฟ้าลั่นสองต้นนี้อร่อยอร่อยมาก อร่อยมากๆฟ้าลั่นสองต้นนี้ เป็นดอกน้อย พรวนดินเร่งปุ๋ยให้มันออกดอกดีกว่า ดูโชคอนันต์สิ มะม่วงสามฤดู ดอกเต็มต้นเลยอ่ะ ดกเป็นดก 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 ออก โอ้ กล้วยไม้อมตะนะคะ กล้วยไม้อมตะ กี่วันกี่เดือนก็ยังคงสภาพเดิมอยู่เนี่ย ไม่โรยราสักครั้งเนี่ย เดินผ่านไปผ่านมาก็ยังอยู่ยงคงกระพัน โอ้ เริ่มเลื้อยแล้ว อันนี้ก็คือ เอ่อ พวงอะไรนะ พวงประดิษฐ์ พวงประดิษฐ์เลื้อยแล้วนะคะ พวงประดิษฐ์จะเป็นช่อพวงสีม่วงคล้ายๆพวงคราม รัตดาวัน นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว รัตดาวันนะคะ แต่แล้วก็รอด แต่แล้วก็รอด มาก ต้นเล็กๆกำลังโต ลูกสมุนไปไหน แม่ไปไหนตามแม่ ต่อยต่อยต่อยกัน อุ้ย อันนี้แตกทั้งใบอ่อน แตกทั้งยอดดอก นี่ แตกทั้งใบอ่อน แล้วก็แตกทั้งดอก อุ้ย แป้งร่ำกินของแม่ โอ้ ยเนี่ย แป้งร่ำกินของแม่อีกแล้วสองช่อ อุ้ย พ่อนี่ดูลูกไม่ทันจริงๆเลยนะ ดูสิ ดูสิกินไปเลยเนี่ย หักครึ่งไปเลย โอ้ยดูดิสองยอดเลยเนี่ยอันนี้หนึ่งยอดนี่หนึ่งยอด แอดชัยเอ้ย ดูดิ ทำไมปล่อยให้มันกินขนาดนี้เนี่ยดูดิ โอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้า กินไปตั้งห้าช่อแล้วบอกว่ากินไปแค่สองช่อโอ้โห ไม่ได้ไม่ได้แป้งร่ำต้อง ถูกจำกัดพื้นที่ ไม่ได้ไม่ได้ดูดิ มันไม่ใช่นิดน้อยนะเนี่ย ไปไปแล้วเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วยุงเยอะยุงเยอะไป ไปลูกไป ดูตะหมอบตะแมบอยู่เผื่อ พากันตะหมอบตะแมบอยู่ลูกดู ตัวป่วนทั้งหลาย กินอะไรอ่ะ ฮะ กินอะไร ไปถุงทองมาแล้วมาแล้ว นี้ใบดกมาก อ๋อกำลังออกช่อดอก อุ้ยทำไมดอกมันแห้งอ่ะ ทำไมดอกมันแห้งอ่ะ มันออกดอกแต่ทำไมดอกมันแห้ง แปลกมาก อืม เอ๊ะแปลกมาก ใช่ดอกแห้งไหมหรือว่ามันตูมอยู่หรือมันแห้ง มองไม่ออกเลยอ่ะ ดอกมันแห้งใช่ไหม คือมันออกดอกเยอะ มันออกดอกเยอะแต่ว่ามันดอกมันเป็น แห้งๆหรือมันขาดน้ำ เร็ว มาแล้วมาแล้ว มาออมเงินอย่าแวะ มาไม่ต้องแวะ ไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะ